สามเนี่ย
ถอดชุดเกียร์สายเกียร์นะครับ
13 13 13อยู่ไหนอ่ะ
เกียร์เดินหน้าถอยหลัง ด้านล่าง
ล่างไม่มีหาอะไรเลย
ถอด เกียร์เซ็นเซอร์ยังอยู่
รู้สึกว่า
มอเตอร์ยังอยู่
คันนี้หนึ่งมันเคยหยอดน้ำมันสายไปทีนึงใช่ไหมอาม
คนละคัน
อ้าวเหรอ
คันนั้นคันสีขาว
เอามันมีหลายคันเหรอวะ
ทีแรกก็มีสองแล้วก็มาโผล่น้ำมันมาคันสีขาวคันที่สามแล้วนี่ก็โผล่มาอีก
มี อ๋อมันมีสวิตช์และน้ำมันเครื่องสวิตช์เกียร์เลย
ครับ
ปล่อยลงเลย
ก็ดูลักษณะสายหน่อยหัวสายนะ ดูหัวสาย เป็นแบบนี้ นี่สายมันตายนะครับ ต้องทำการเปลี่ยน
คันคาไว้เฉยไม่ต้องคันแน่นไงคันคาไว้
ครับสายมันขัดตาย
เดี๋ยวลดลงนะ เสร็จแล้วก็ ตอนนี้มันวิ่งไม่ได้ใช่ไหมอามัน
เป็นยามาฮ่าน้ำมันนะครับรุ่นนี้
คาเกียร์
คาเกียร์
ยามาฮ่ารุ่นนี้นะครับ มีกล่องด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยว ยก
มีกล่องควบคุมลักษณะหน้าจอ
เข้าเก็บเลย
ตายทั้งคู่
โอเคครับปัญหาคือสายคันเร่ง
ร้อนระเบิด
สายเกียร์นะครับ
ลองดูหน่อยมา
มีปัญหาเดี๋ยวต้องทำการเปลี่ยน
ตายนี่พี่ผมดึงให้ผมดึงไม่ไปอ่ะมันแข็งอ่ะ